กดอัดเลยนะ
เรียน ท่านสายชนลาภคุณ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาภูนกแซวเกม ครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 ในครั้งนี้ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ร่วมกับหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ประกอบการค้า และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านเป้า เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรทุกภาคส่วน ได้มีโอกาสเล่นกีฬา ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ตลอดจนสร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ โดยได้ดำเนินการแข่งขันในระหว่างวันที่ 14 15 16 สิงหาคม 2567 ณ สนามโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา โดยมีประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขันดังนี้ 1. ฟุตบอลทีมชาย 11 คน 2. ฟุตบอลทีมชาย 7 คน อายุ 45 ปีขึ้นไป 3. วอลเลย์บอลทีมชาย 4. วอลเลย์บอลทีมหญิง 5. เซปักตะกร้อทีมชาย 6. เปตองทีมชาย 7. เปตองทีมหญิง 8. กีฬาพื้นบ้าน โดยมีนักกีฬาจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขัน เป็น 4 ทีมสีดังนี้ 1. ทีมสีเขียว 2. ทีมสีแดง 3. ทีมสีชมพู 4. ทีมสีขาว สำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ประกอบการค้า และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านเป้า ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ที่ให้ความอนุเคราะห์ในส่วนของสถานที่จัดการแข่งขัน และคณะกรรมการฝ่ายการตัดสินการแข่งขันกีฬา บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภูนกแซวเกม ครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 ขอเรียนเชิญค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน ผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดจนนักกีฬาทั้งหลาย ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภูนกแซวเกมครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานเบื้องต้น ทำให้ผมได้ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นอย่างดี ทำให้ได้รับทราบว่ากีฬามีผลประโยชน์อย่างยิ่งก่อให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้านทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ นอกจากนี้กีฬายังเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างในหมู่คณะ ส่งเสริมความมีระเบียบวินัยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด ส่วนการกีฬาเป็นเพียงการดำเนินการเอาเทคนิคการมาเล่นมาแสดงให้คนทั้งหลายได้ชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงจึงขอให้นักกีฬาทุกคนจงเล่นตามกฎกติกาและมีมารยาทที่ดี คือการรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ดำเนินการจัดการแข่งขันหน่วยงานราชการสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องฝ่ายที่มีความสำคัญเรื่องสุขภาพอนามัยของบุคลากรของประชาชนในพื้นที่โดยการจัดสรรงบประมาณโดยดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญมีความสุขพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทางร่างกายอารมณ์และจิตใจขอให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จงดำเนินการไปด้วยดีด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภูนกแซวเกมครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ